พร้อมกับพิมพ์อับสรสองสาวพี่น้องทายาทตระกูลธุรกิจโรงแรมระดับต้นๆของประเทศ ทั้งสามมาร่วมในงานสัมมนาของบริษัทพายุ ไม่มีใครทราบว่าเพราะเหตุใดเมื่อปาริฉัตรเจอคนทั้งสามนี้ เธอถึงกับเสียอาการไปชั่วขณะ ปาริฉัตรเลี่ยงที่จะพบเจอ แต่ด้วยความสวยสะดุดตาของเธอทำให้คาสโนวาตัวพ่ออย่างติน จึงหาโอกาสเข้าหาปาริฉัตรถึงแม้พิมพกาจะออกอาการหึงหวงแค่ไหน ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความต้องการของตินได้ จนเกือบเกิดเหตุกระทบกระทั่ง ระหว่างปาริฉัตรและพิมพกาในงาน ความรักของปาริฉัตรกับพายุก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีสุพินดา เพื่อนสนิทที่พ่วงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัว กับพหูพจน์ ลูกน้องที่พ่วงความเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่มัธยม คอยเป็นพ่อสื่อแม่ชักเชียร์หนุนหลัง และกามเทพตัวน้อยอีกคนก็คือน้องนิ่ม หลานสาวของพายุ ความรักยังไม่ทันไปถึงไหน ปาริฉัตรก็ต้องตกตะลึง เมื่อเผอิญเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ของเฟิร์น พนักงานโรงแรมที่แสดงตัวเป็นเมียอีกคนของติน พิมพกาฟิวขาด ตบตีกับพนักงานกลางล็อบบี้ และปาริฉัตรรู้ความจริงอีกหนึ่งเรื่อง ว่าน้องนิ่มคือลูกของตินและพิมพกา และพวกเขาคือลูกพี่ลูกน้องกับพายุ ความรักของปาริฉัตรกับพายุเลยต้องชะลอครึ่งๆกลางๆทั้งที่ทั้งคู่รู้สึกดีต่อกันเป็นอย่างมาก ปาริฉัตรเก็บงำความลับในอดีตของเธอไว้ มีเพียงปารนพี่ชายของเธอที่รู้เรื่อง ปาริฉัตรทบทวนเรื่องเฟิร์นพนักงานโรงแรมของพิมพกา เธอเจอผู้ชายแปลกหน้าที่มาทำลายเฟิร์น ปาริฉัตรเป็นคนช่วยเฟิร์นเอาไว้ คนร้ายที่ทำลายเฟิร์นเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยทำลายปริม ผู้หญิงที่มีความเกี่ยวพันกับเธอในอดีต ปาริฉัตรอยากรู้ว่าใครเป็นคนบงการกันแน่ ในเวลาเดียวกัน พายุโดนพอพลผู้เป็นพ่อหัวโบราณที่เจ้ากี้เจ้าการ มั่นหมายและเร่งรัดให้แต่งงานกับสิริยุพาง ลูกสาวของเสรีและลำพาง ผู้หญิงที่ดีพร้อมทุกอย่าง ผิดอย่างเดียวคือพายุไม่ได้รักเธอเกินกว่าน้องสาว และเมื่อความรักของพายุและปาริฉัตรก่อตัวมากขึ้น พายุจึงถือโอกาสนี้พาปาริฉัตรเข้าบ้าน และอ้างกับครอบครัวว่าปาริฉัตรคือคนรักของเขา ปาริฉัตรถึงจะไม่เต็มใจที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือล่มงานแต่ง แต่ด้วยความที่มีใจอยู่บ้าง ก็เลยยอมตามน้ำไปด้วย และดูท่า คุณย่าพุ่ม ประมุขของตระกูล จะเอ็นดูปาริฉัตรเป็นอย่างมากทำให้ปาริฉัตรเกรงที่จะบอกความจริงในเวลานี้ คลิปพิมพกาตบกับเฟิร์นที่โรงแรม สร้างความเสื่อมเสียให้กับธุรกิจเป็นอย่างมาก สร้างความโมโหให้กับพกา แม่ของพิมพกากับพิมพ์อับสรและเป็นสะใภ้ของตระกูลที่ได้ดูแลกิจการโรงแรมต่อจากสามี พกาออกปากให้ตินหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ ตินเอาเงินฟาดเฟิร์นให้แก้ข่าวให้ตินกับพิมพกา ให้พ้นข้อกล่าวหาของสังคม ปาริฉัตรยิ่งเจ็บใจที่คนเลวมีถูกเปิดโปง เธอจึงเดินเกม เปิดโอกาสให้ตินเจอเธอได้ง่ายขึ้น และตินก็ไม่พลาดโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับปาริฉัตรเขาเชื่อว่าปาริฉัตรมีใจให้กับเขาเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆอย่างแน่นอน ปาริฉัตรปั่นหัวทั้งตินและศักดิ์สรรสามีของพิมพ์อับสรทำให้พิมพ์อับสรผู้มั่นใจในสามีอย่างศักดิ์สรรถูกศักดิ์สรรแหกหน้าเมื่อเข้าข้างปาริฉัตรพิมพ์อับสรแท็กทีมกับพิมพการ่วมกันเล่นงานปาริฉัตรในขณะเดียวกันก็เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าปาริฉัตรเป็นใครกันแน่ ปาริฉัตรแอบซ่อนเรื่องทั้งหมดไม่ให้พายุสงสัยเพราะไม่อยากให้พายุมองว่าเธอเป็นคนไม่ดี พายุก็ไม่ได้เอะใจอะไรกับรู้สึกรักปาริฉัตรยังถอนตัวไม่ขึ้น ถึงแม้สิตางดาราสาวรุ่นน้องที่แอบรู้เรื่องลับๆของปาริฉัตรจะคอยมาเตือนพายุตลอดแต่พายุก็ไม่เคยเชื่อสิตางเลย นอกจากปาริฉัตรจะต้องพัวพันกับพายุ ตินและศักดิ์สรรแล้ว ปาริฉัตรยังมีอัสดาไฮโซหนุ่มเพื่อนสนิทที่รักและคอยช่วยเหลือปาริฉัตรปารนร่วงรู้ว่าปาริฉัตรต้องการทำลายครอบครัวของตินและพิมพกา ปารนจึงเตือนสติให้หยุดก่อนที่อดีตจะทำลายปัจจุบัน และก่อนที่ทุกอย่างจะทำลายความรักของปาริฉัตรและพายุ ปาริฉัตรลังเลใจพอรู้แก่ใจตัวเองว่ารักพายุมากเช่นกัน โดย character ของตัวละครคนที่ 1 แพทริเซีย ธัญชนก กู๊ด รับบทเป็นด็อกเตอร์ปาริฉัตรคุณอนันต์ ไลฟ์โค้ชชื่อดังที่ปรึกษาให้แรงบันดาลใจในสโลแกน ฉัตรทำได้ คุณก็ทำได้ ที่มีแฟนคลับในโลกโซเชียลอย่างล้นหลาม ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ด้านพฤติกรรม และช่วยเหลือสังคมประจำปี เธอได้พบรักกับพายุ ซึ่งเธอไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะนำพาเธอเข้าใกล้กับบุคคลที่เธอหนีมาตลอด คนที่ 2 เกรท วรินทร รับบทเป็นพายุ นักธุรกิจหนุ่ม บริษัทด้านพลังงานสะอาด เขาได้มาสะดุดความสวยและความสามารถของปาริฉัตรทำให้เขาตกหลุมรักเธอ จึงติดต่อให้เธอมาเป็นวิทยากรพิเศษของบริษัทเขา จึงเกิดเรื่องราวตามมาอีกมากมาย คนที่ 3 ท๊อปจรณ รับบทเป็นติน ตินเป็นสามีของพิมพกา และเป็นคาสโนวาตัวพ่อ เมื่อเขาได้พบกับปาริฉัตรเขาก็หลงรักเธอทันที จึงพยายามเข้าหา และเขาเชื่อว่าปาริฉัตรมีใจให้กับเขาเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆอย่างแน่นอน คนที่ 4 แพร์ พิชชาภา รับบทเป็นพิมพกา เป็นภรรยาของติน และเป็นพี่น้องกับพิมพ์อับสรทายาทตระกูลธุรกิจโรงแรม ระดับต้นๆของประเทศ พิมพกาเป็นคนขี้หึงมาก ตามตบตีกับผู้หญิงที่มายุ่งเกี่ยวกับติน เมื่อเธอรู้ว่าตินมาตามจีบปาริฉัตรเธอจึงร่วมมือกับพิมพ์อับสรเพื่อตามสืบประวัติของปาริฉัตรว่าเธอคือใครกันแน่ คนที่ 5 โยเกิร์ต ณัฐฐชา รับบทเป็นพิมพ์อับสรภรรยาของศักดิ์สรรและเป็นพี่น้องกับพิมพกาทายาทตระกูลธุรกิจโรงแรมระดับต้นๆของประเทศ เธอรู้ว่าศักดิ์สรรเข้ามาพัวพันกับปาริฉัตรเธอจึงร่วมมือกับพิมพกา สืบหาตัวตนที่แท้จริงของปาริฉัตร คนที่ 6 มิ้นท์ นวินดา รับบทเป็นสุพินดา เพื่อนสนิทที่พ่วงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวของปาริฉัตรที่คอยเป็นแม่สื่อระหว่างปาริฉัตรและพายุ คนที่ 7 ต๊ะ วริษฐ์ รับบทเป็นพหูพจน์ ลูกน้องของพายุ ที่พ่วงความเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่มัธยม คอยเป็นพ่อสื่อและหนุนหลังให้กับพายุและปาริฉัตรคนที่ 8 เด็กหญิงชัญญพัทธ์รับบทเป็นน้องนิ่ม กามเทพตัวน้อยหลานสาวตัวดีของพายุ น้องนิ่ม เป็นลูกของตินและพิมพกานั่นเอง คนที่ 9 ไอซ์ อธิชนัน รับบทเป็นเฟิร์น พนักงานโรงแรมที่พยายามแสดงตัวเป็นเมียอีกคนของติน จนพิมพกาต้องมาตบถึงกลางล็อบบี้ของโรงแรม จนเกิดเรื่องเสื่อมเสีย คนที่ 10 ลิฟท์ สุพจน์ รับบทเป็นปารนพี่ชายของปาริฉัตรเขาล่วงรู้ว่าปาริฉัตรต้องการทำลายครอบครัวของตินและพิมพกา จึงเตือนสติปาริฉัตรให้หยุด ก่อนที่อดีตจะมาทำลายปัจจุบัน ระหว่างปาริฉัตรและพายุ คนที่ 11 พีพี ปุญญ์ปรีดี รับบทเป็นปริม ผู้หญิงที่มีความเกี่ยวพันกับปาริฉัตรในอดีตทำให้ปาริฉัตรอยากรู้ว่าใครเป็นคนบงการกันแน่เพราะคนร้ายที่ทำร้ายเฟิร์นเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยทำลายปริม คนที่ 12 ป๊อบ ธนัญญา รับบทเป็นสิริยุพาง เป็นคนที่พอพล พ่อของพายุ ต้องการให้มั่นหมายและเร่งรัดการแต่งงาน เป็นลูกของเสรีและลำพาง เธอเป็นผู้หญิงที่ดีพร้อมทุกอย่าง แต่พายุมองเธอเป็นเพียงน้องสาวเท่านั้น คนที่ 13 น้ำฝน สรวงสุดา รับบทเป็นพกา แม่ของพิมพกาและพิมพ์อับสรและเป็นสะใภ้ของตระกูลที่ดูแลกิจการโรงแรมต่อจากสามี เมื่อเกิดข่าวฉาวที่พิมพกาตบกับเฟิร์นกลางล็อบบี้ของโรงแรม เรื่องติน พกาจึงสั่งให้ตินหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้จงได้ คนที่ 14 เฟิสท์ เอกพงศ์ รับบทเป็นศักดิ์สรรสามีของพิมพ์อับสรที่ไปตามจีบและพัวพันกับปาริฉัตรจนพิมพ์อับสรต้องไปร่วมมือกับพิมพ์ผกาเพื่อเปิดโปงปาริฉัตรเมื่อวิศวกรหนุ่มผู้อ่อนโยนต้องเจอกับพิษรักเล่นงานจนเกิดเป็นความแค้นและไลโคสาวมั่นที่ถูกอดีตทำร้ายจนไม่ยอมที่จะเป็นผู้ถูกกระทำอีกเธอจึงเอาคืนจนยอมแลกทุกอย่างด้วยชีวิต ปาริฉัตรจะจัดการกับความแค้นในอดีตอย่างไร และเดินหน้ากับความรักครั้งใหม่กับพายุในทางไหน เราติดตามชมกันได้ในละครเรื่องปมเสน่หาออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรกวันที่ 6 เมษายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ